สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสวีดัตวันนี้เนาะก็มาพบกับปุ้ยนะคะ ในเช้าวันที่ 3 แล้วเนาะ
ใช่
โอ้โห ไวมากเลยนะคะ วันนี้ก็ จะพาไปดูรถสักคันหนึ่งเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะพาไปดูรถนะคะ ก่อนอื่นเนาะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะคะ ทั้ง เฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็ทาง TikTok เนาะสวัสดี TikTok ด้วยนะคะ สวัสดีแฟนเพจ Kitsadagoodcar ด้วยเนาะก็ก่อนอื่นนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ก่อนนะ ทนแป๊บหนึ่งนะคะ ขอกดแชร์ก่อนนะคะโอ้โหวันนี้อากาศดีมาก
โอ้โห
ๆ อากาศดีมากๆ ใคร
พี่ดูแสงในกล้องดิ
ก่อน แสงสวยมากเลย แสงสวยมากเลย
โอ้โห
<laughs> ก่อนที่จะพาไปดูรถชมรถนะคะอยากจะฝากนะคะ
ใส่แขนยาว ผมใส่ก็พี่ แขน ทรมานเลย
ฝากด้วยนะคะ โปรโมชั่นเนาะโปรโมชั่นเรายังมีต่อเนื่องนะคะ ลูกค้ามีต่อเนื่องถึงวันที่ 15 นะคะ
พี่จะปล่อยหน้าดิพี่
เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะ เรายังไม่ได้แชร์เลย
พี่โอ๊ตเข้าไปดูเสียง TikTok พี่โอ๊ตฝากเข้าไปดูเสียง TikTok ให้ด้วยพี่ว่าเสียงเข้าปกติไหม
โปรโมชั่นนะคะมีต่อเนื่องนะคะ ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะ ลูกค้าก็เหมือนเดิมออกรถนะคะสำหรับรถอีโคคาร์ใครที่หารถเล็กๆไว้ใช้งานเนาะราคาประหยัดนะคะ ประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งน้ำมันเนาะแล้วก็ทั้งได้รถปีใหม่นะคะ เรามีโปรโมชั่นต่อเนื่องออกรถ 66 บาทนะคะ ดอกเบี้ย 0.99 นะคะ ลูกค้าดอกเบี้ย 0.99 ออกรถเพียง 66 บาทนะคะ เริ่มผ่อนนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 3,999 บาทเนาะก็อยู่ที่ว่าลูกค้าเลือกรถปีไหนราคาเท่าไหร่เข้ามาคุยรายละเอียดกันเนาะก็รายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรสนใจก็สอบถามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่อารินดา สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากด้วยเนาะวันนี้จะพา อยากดูมินิภายในมินิเหลืองพาดูหน่อยได้ไหม
ได้
อ่ะ ไปกันเลยแล้วกัน มินิ อันนี้นิดนึงค่ะนิดนึง จะเป็นปี 2013 เนาะ ถ้า ขออภัยด้วยนะ เพราะว่ารถที่ Kitsadagoodcar ของเราเยอะมากๆนะคะ มี 700 กว่าคันเนาะอาจจะจำราคาผิดๆถูกๆ หรือใครที่สนใจก็ ทักแอดมินเราได้เนาะเดี๋ยวเราส่งข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมให้ส่วนตัวเลยนะคะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นปี 2013 นะคะ ลูกค้าราคา 600,000 กว่าบาทเนาะ ใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้เป็นมินิคูเปอร์เนาะ มาต่อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบนซ์แวน เบนซ์แวนมาถ้าใครที่หาอยู่เนาะตัวนี้รู้สึกจะเป็น C300 นะคะ ตัวนี้จะรู้ ที่หาอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว520 320D 320D GLS 250 เนาะมีหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ดรูทรถสวยมากขอบพระคุณนะคะ ตัวนี้ Honda Accord เนาะ Honda Accord ตัวนี้ C 300ตัวนี้เป็น
เป็นรถเก๋ง
ปี 2017 รถเก๋งนะคะ เป็นรถเบนซ์ C 300ปี 2017 เนาะเผื่อใครที่หาอยู่นะคะ ตัวนี้ มาต่อ แรงมากเลยนะคะ อากาศรุนแรงมากฝนไม่ตกอากาศแบบแดดแบบกำลังเลยแหละ แสบไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
เหมือนแคปชั่นไง แซด
<laughs> เหมือนแคปชั่นเราเลยแซดกับแสบเนี่ยเหมือนกันเลย <laughs> มาดู
แสบ
เนาะ
เลือกรถไว้คันนี้เอ้ยโล่งๆเนี่ย
<laughs> ไม่ไหวตอนที่แรกเมื่อเช้าเลือกคันไหนไม่รู้แม่งโคตรแสบเลย นะคะใครที่หาอีโคคาร์นะฝากด้วยนะมีโปรโมชั่นต่อเนื่องถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะสนใจโปรโมชั่นสอบถามรายละเอียดโทรมาได้ที่เบอร์ 0832222203 นะคะ ไม่ได้พาเดินไกลนะคะพามาดูแค่คันเดียวเหมือนที่บอกไปใครชอบแจ๊สอยากแซดมาทางนี้เลยนี่
นี่
ใครชอบแจ๊สอยากแซดมาทางนี้
แสบปะล่ะ
แซดปะล่ะแสบตอนนี้ <laughs> ดอกเบี้ยถูกนะคะดอกเบี้ยถูก
แสบจนแสบอ่ะ
จัดไฟแนนซ์ก็ได้เยอะได้เต็มได้ล้นนะคะรถปีใหม่ๆเนาะ รถก็ปีใหม่ๆถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะคะตัวนี้ เราไปกันเลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็น Honda Jazz นะคะเป็น Jazz RS ปี 2020 ค่ะลูกค้าเครื่อง 1.5 เบนซินเนาะเป็นตัวพิเศษนะคะราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเป็นสีเทาพิเศษชุดแต่งพิเศษนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเนาะก็ด้านหน้ากระจังหน้าโฉมใหม่นะคะปี 2020 ใครที่หาอยู่นะคะ Jazz RS คันนี้เลย 559,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยถูกจัดได้เกินมาได้เลยลูกค้าเครดิตดีประวัติดีทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนาะชุดแต่งรอบคันไฟหน้าทุกอย่างคือมาครบและไม่ต้องพูดเยอะและตัวนี้ตัว RS อ่ะเดี๋ยว ในร่มนะคะ เดี๋ยวเป็นลมนะเดี๋ยวเป็นลมนะ พาดูรอบๆนะคะเดี๋ยวเราจะแวะไป TikTok ก่อนนะ เราขออนุญาตแวะไป TikTok ก่อน ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะใน TikTok เนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะคะห่างหายกันไปนานเนาะไม่ได้เจอกันนานนะคะวันนี้เราพามาดูเป็น Honda Jazz นะคะตัว RS ปี 2020 559,000 บาทนะคะลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ดอกถูกเนาะ ผ่อนนาน 84 เดือน
โอ้ย้อนแสง
ผ่อนได้นานสูงสุด 84 เดือนย้อนแสงเดี๋ยวมองไม่เห็นเซลล์ยิ่งขาวๆอยู่ด้วย <laughs> ผ่อนนานสูงสุด 84 เดือน 559,000 บาท ลูกค้าผ่อนประมาณ 11,000 แต่ถ้าเป็น 72 เดือนจะผ่อนประมาณเกือบ 12,000 นะคะ ลูกค้า อันนี้เราพูดในกรณีจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ถ้าลูกค้ามีงบดาวน์เนาะอยากผ่อนถูกอยากผ่อนสบายก็ว่ากันอีกทีนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันเนาะ อ่ะ นี่เลย ข้างในของเขาโอ้โห โอ้โห
เปิดประตูมานี่แบบสุดยอด นั่งไปนึกว่าหอยทอด
แทบไม่อยากเข้าเลย อากาศร้อน
ใส่เตาได้ใส่เตาแล้ว
โอ้โห
อืม
ข้างในเนาะตัวนี้ก็ <coughs> เป็นปี 2020 นะคะ ภายในเนาะโฉมของเขาก็ตามที่เห็นเลยแล้วกัน ไม่พูดเยอะนะคะ ลูกค้าตัวท็อปสุดเนาะไมล์น้อย ไมล์วิ่งแค่ 20,000 กว่าโลนะคะ ภายในเป็นภายในดำนะคะเนาะฟังก์ชัน ออปชั่นแอร์ดิจิตอลพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้มี paddle shift ด้วยนะ ปรับความเร็ว speed คืออยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เร่งแซงได้หมดอยู่ตรงนี้เนาะปุ่ม push start นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันวิทยุเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ก็คือออปชันไม่ได้ คือเขาเรียกว่าอะไรก็แจ๊สอะเนาะแต่คือภายในรูป
อืม
โฉมเกณฑ์ทันสมัยราคาไม่ตกเนาะก็ทุกโฉมนะ ไม่ว่าจะเป็นโฉมเก่าโฉมใหม่คือแจ๊สนี่สวยสวยตลอดเนาะสปอร์ตตลอดนะคะ แล้วก็ สวยงามตกแต่งสวยงามผ้าด้านในอ่ะให้ดูด้านใน ด้านในจะเป็นภายในดำเบาะหนังดำเนาะคอนโซลแอร์วิทยุทุกอย่างนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะ ไม่มีหักไม่มีชำรุดนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าครบจริงๆเนาะใครที่หาอยู่นะคะ ตัวนี้ปี 2020 นะคะ ปี 2020 เป็นตัวท็อปตัวพิเศษตัว RS นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์เนาะหรือใครที่ดูอยู่อยากได้เป็นรถรุ่นอื่น ไม่ใช่แจ๊สคันนี้ มีอีโคคาร์ไหมมีกระบะไหมมีรถครอบครัวไหมมี SUV มี MPV ไหมเนาะ ก็ทักทายกันเข้ามานะคะ มีรถตู้ไหมตู้เตี้ยตู้สูงหลังคาสูง หรือว่ามีตู้ใหม่ไหมเป็นตู้หน้ายาว ถ้าหาอยู่ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเราเดินผ่านเราพาแวะดูเนาะ ใครที่สนใจนะคะอ่ะ มาดูด้านหลังเดี๋ยวจะฝากโปรโมชั่นอีกที จะพูดยังไงอะแจ๊ส Honda Jazz เนาะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบว่าคนหาอยู่ใช้กันตลอดเนาะไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานวัยรุ่นเนาะหรืออาจจะแบบเรา30 ต้นๆ30 กลางๆอะอยากแบบไปแต่งสวยลงล้อหน่อย ก็ถ้าหาอยู่นะคะคันนี้บอกได้เลยสวยมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะไมล์น้อย 20,000 กว่าโลเนาะปี 2020 ได้ตัวพิเศษด้วยตัว RS ลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยชุดแต่งเรียบร้อยชุดแต่งรอบคันเป็นชุดแต่งพิเศษ
ลูกค้าบอกยินดีด้วยพี่ปุ้ยจะมีหลานมีลูกมีหลานเหรอ
<laughs> อะไรนะคะ ใช่แล้ว อ่ะ
หรือว่ายังไม่ได้ขี้
<laughs> ทักอย่างอื่นก็ได้นะใครคอมเมนต์มา <laughs> ใครที่ดูอยู่นะฝากด้วยนะคะฝากด้วยเนาะก็
อ่า
ไม่ได้ไลฟ์สดนานอาจจะพูดผิดพูดถูกนะคะตอนนี้ทำแต่
อืม อืม
TikTok อย่าลืมนะไปติดตามด้วย TikTok นะคะ
อืม
Kitsadagoodcar นี่ไปติดตามด้วยนะเดี๋ยวเราพาดูรอบๆเนาะเดี๋ยวเราจะฝากโปรโมชั่นแล้วก็พาเดินดูรถอีกที
อ่า
อ่ะ เราจะพาดูรอบนะคะ อันนี้เนาะ เผื่อใครอยากได้มันเป็นสีเทาพิเศษนะสีออกจากโรงงานเลยนะตอนนี้RS ของเราก็มีอยู่คันเดียวนะคะนี่ให้ดู
ไปยืนนอนออกข้างในเผื่อมันจะเย็น
สวย นี่ชุดแต่งรอบคันสวยสีสวยปีใหม่นะคะเป็นตัว
เผื่อมันจะเย็นขึ้นเออ
RS เนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ 550,000 เนาะหรือใครที่สนใจเป็นโปรโมชั่นรถ Eco Car นะคะลูกค้า
ก่อนนั่งไปได้ไงทั้งวันที่
โปรโมชั่นรถ Eco Car นะคะ ผ่อน 66 บาทนะคะผ่อน 66 บาทดอกเบี้ย 0.99% นะคะลูกค้าช่วยผ่อนนะคะนานสูงสุด 3 เดือนนะคะลูกค้าแล้วก็มีอะไรอีกผ่อนเริ่มต้น 3,000 กว่าบาทเนาะเผื่อใครที่สนใจอยากได้รถอีโคคาร์ไว้ใช้งานประหยัดน้ำมันนะคะมาได้เลยเนาะอ่ะมาด้านในค่ะมาด้านใน นี่พาดูรอบๆหน่อย พารอบๆหน่อย อีกไหนๆก็ พาดูแจ๊สและ ไหนๆก็พาดูแจ๊สเสร็จแล้ว เราพาดูอีโคคาร์เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นนะลูกค้า
อ่า
เรามีโปรโมชั่นนะเดี๋ยวเราพาดูอีโคคาร์ต่อเลยแล้วกันเพราะว่าโปรโมชั่นอีโคคาร์ตอนนี้คือมีต่อให้ถึงวันที่ 15 นะคะคือทำงานใหม่เนาะจบเรียนใหม่ๆเพิ่งได้งานใหม่หรืออยากได้รถสักคันหนึ่งเล็กๆไว้ส่งลูกไปโรงเรียนไว้ใช้เสริมในบ้านอาจจะมีใหญ่อยู่แล้วอาจจะอยากได้เล็กๆขับไปตลาดขับไปในซอยส่งลูกไปโรงเรียนนะคะนี่อีโคคาร์โปรโมชั่นนี้แบบว่าสุดๆเลยนะคะออกรถเพียง66 บาทนะคะช่วยผ่อนนานสูงสุด 3 เดือนนะคะลูกค้าดอกเบี้ย 0.99 ดอกเบี้ยนะคะ 0.99 ได้จริงไหม ถ้าลูกค้าดูรถ Eco Car โทรหาปุ้ยได้เลยนะคะ 083-222-2203 เนาะ อันนี้สำหรับโปรโมชั่น Eco Car เท่านั้นนะคะ ลูกค้า <laughs> พี่ตาก็ <laughs> อ่ะ มาดูนี่ มีอะไรบ้าง Eco Car มีนิสสันมาร์ชเนาะนิสสันมาร์ชตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รู้สึกจะเป็นปี 2019 หรือ 2020 เนาะ เราไม่ได้ให้เฉพาะ Eco Car อย่างเดียวนะ นี่ MG เครื่อง 1.5 คันนี้เราก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันเหมือน Eco Car เลย ออกรถ 66 บาท ช่วยผ่อนนานสูงสุด 3 เดือนนะคะ ลูกค้าดอกเบี้ย 0.99 MG เราก็ให้ไปเลยเนาะ มี MG มีนิสสันมาร์ชนะคะ มี นิสสันนาวาร่า
มิลา
มีมิซูมิลาดเนาะแอตทาดนะคะ คือซูซูกิเซียซูซูกิเซเลริโอนะคะ นิสสันตัวใหม่พันเทอร์โบ เราก็มีให้ขึ้นชื่อว่าเป็นรถอีโคคาร์โปรโมชั่นได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าเนาะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่เบอร์ 0832222203 เนาะแล้วก็วันนี้ ฝากเป็น Honda Jazz ด้วยใครที่ชอบแจ๊สอยากแซดนะคะ ขับฟรีนาน 3 เดือน ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้น 2.79 เนาะแล้วก็มีwarranty 2 ปี 70,000 โล สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยปี 2020 เป็นตัวพิเศษเนาะตัว RS นะคะ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาท ชุดแต่งได้ครบหมด แถมยังที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็ประหยัดอีกรองรับ E20 ได้ด้วยเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเป็น Honda Jazz เนาะก็ยังไงวันนี้ ปุ้ยไปแล้วนะคะเพราะพอดีลูกค้าจะมาดูรถตู้เย็นนัดกันไว้เนาะประมาณ 11 โมง
สรุปลูกพี่ขายตู้เย็นหรือขายรถ
ขายหมดเลยค่ะ ตู้เย็นตู้ทึบ
เออ
ลูกค้าตู้เย็นเยอะมาก
เออ
ตอนนี้นัดกันไว้ 11 โมงก็ใกล้จะถึงแล้วลูกค้าไลน์มาเนาะก็ยังไงวันนี้ก็ฝากเป็น Honda Jazz คันนี้ไว้ด้วยปี 2020 นะคะ หรือใครอยากซื้อรถรุ่นไหนก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ
โทรมาขอสายนุ้ย
ขอสายปุ้ยนะคะ ขอสายปุ้ยเนาะปุ้มปุ้ยนะคะ ปุ้มปุ้ยอ่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ